การจ่ายค่าจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้านะครับ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยยังเข้าใจผิดนะครับ แล้วก็ปฏิบัติแบบผิดๆนะครับว่าการจ่ายค่าจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้าเนี่ยคือการจ่ายค่าจ้างหนึ่งเดือนหรือว่า สามสิบ วันนะครับ ซึ่งเป็นความเข้าใจที่ผิด สวัสดีครับ พบกับผมนักกฎหมายเอกนะครับ วันนี้นะครับก็จะมาพูดในเรื่องของการจ่ายค่าจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้านะครับ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยยังเข้าใจผิดนะครับ แล้วก็ปฏิบัติแบบผิดๆนะครับว่าการจ่ายค่าจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้าเนี่ยคือการจ่ายค่าจ้างหนึ่งเดือนหรือว่า สามสิบ วันนะครับ ซึ่งเป็นความเข้าใจที่ผิดหรือเป็นการปฏิบัติที่ผิดนะครับ เพราะจริงๆแล้วนะครับ ตามกฎหมายคุ้มครองแรงงานเนี่ย กำหนดให้นะครับมีการ บอกกล่าวนะครับ หรือว่าการจ่ายค่าจ้างแทนการบอกกล่าวเนี่ยโดยนะครับให้มีการบอกกล่าวนะครับ ในเมื่อ ถึงกำหนดการจ่ายค่าจ้างนะครับ หรือก่อนถึงกำหนดจ่ายค่าจ้างเนี่ย งวดที่จะถึงนะครับ เพื่อให้มีผลนะครับ การเลิกจ้างเนี่ย กำหนดการจ่ายค่าจ้างคราวถัดไปข้างหน้านะครับ ตามพรบคุ้มครองแรงงานมาตรา สิบเจ็ด นะครับ หลายคนฟังกฎหมายแล้วก็งงๆนะครับ ว่าตกลงมันแปลว่าอะไรนะครับ คือกฎหมายเนี่ย ให้นะครับมีการ บอกกล่าวล่วงหน้านะครับ กรณีที่จะมีการเลิกจ้างลูกจ้างนะครับ ที่ไม่ใช่การ ครบกำหนดตาม ระยะเวลาสัญญาจ้างกันนะครับ เช่นบริษัทต้องการที่จะเลิกจ้างพนักงาน เพราะว่าพนักงาน คนนั้นไม่ผ่านทดลองงานนะครับ หรือว่า บริษัท ต้องการที่จะเลิกจ้างพนักงานประจำที่มีอยู่แล้วนะครับ ด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่ไม่ใช่ความผิดของลูกจ้างนะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ อย่างเดือนมีนาคมปี หกห้า นี้นะครับ ถ้าบริษัทนะครับ หรือว่านายจ้างเนี่ย มีกำหนดการจ่ายค่าจ้างทุกสิ้นเดือนนะครับ ถ้าต้องการเลิกจ้างนะครับ อย่างวันนี้นะครับ วันที่ ยี่สิบหก มีนาคมนะครับ แต่บริษัทเนี่ย มีกำหนดการจ่ายค่าจ้างทุก สิ้นเดือนนะครับ เดือนละหนึ่งครั้ง ถ้าต้องการเลิกจ้างเนี่ยก็ต้องบอกกล่าวนะครับ ตั้งแต่วันนี้เลยหรือว่าอย่างช้าสุดเนี่ย วันที่ สามสิบเอ็ด นะครับ มีนาคมนะครับ เพื่อให้มีผลนะครับ คือวัน ครบรอบการจ่ายค่าจ้างคราวถัดไปนะครับ คราวถัดไปทุกสิ้นเดือนก็คือ สามพอจ่ายค่าจ้าง สามสิบเอ็ด มีนาแล้วใช่ไหมครับ เดือนถัดไปเดือนเมษาก็ครบกำหนดการจ่ายค่าจ้างอีกงวดหนึ่งก็คือวันที่ สามสิบ เมษายนนะครับ อันเนี้ยคือ ระยะเวลาที่บอกกล่าวตามกฎหมายนะครับ แต่ถ้านะครับ เดือนมีนาผ่านไปแล้วนะครับ เข้าเดือนเมษาละนะครับ วันที่ แปด ที่ เก้า นะครับ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง จนสงกรานต์นะครับ ลูกจ้างกลับไปสงกรานต์แล้ว ไม่อยากกลับมาทำงานนะครับ หรือโน่นนี่นั่นนะครับ อ้างป่วยอ้างโน่นอ้างนี่นะครับ แล้ว นายจ้างเนี่ยก็ยังพิสูจน์ไม่ได้นะครับ ว่าลูกจ้างเนี่ย มีความผิดอะไรหรือเปล่านะครับ ก็เลยจะเลิกจ้างนะครับ วันที่ สิบแปด เนี่ย เข้างานแล้วลูกจ้างไม่มานะครับ นายจ้างโมโหก็ต้องการที่จะเลิกจ้างนะครับ โดยไม่มีการสอบสวนว่าลูกจ้างผิดอะไรยังไงทำไมไม่มาทำงานนะครับ ก็เลยบอกเลิกจ้างนะครับ อย่างเงี้ย ยังไม่มีลูกจ้างยังไม่มีความผิดอะไรนะครับ นายจ้างไปเลิกจ้างเนี่ยตามกฎหมายนะครับ ก็ต้องบอกกล่าวล่วงหน้านะครับ ก็คือ อ่าวันที่ สิบแปด เมษายนใช่ไหมครับ จะบอกเลิกจ้างวันที่ สิบแปด เพื่อให้มีผลนะครับ ค่ากำหนดการจ่ายค่าจ้างคราวถัดไปนะครับ เดือน มี เมษาเนี่ย ไม่ได้ครบ กำหนดการจ่ายค่าจ้างก็คือ สามสิบ เมษายนนะครับ กำหนดการจ่ายค่าจ้างคราวถัดไปอีกนะครับ ก็คือ สามสิบเอ็ด พฤษภานะครับ ตั้งแต่ สิบแปด นะครับ เมษาถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาเนี่ยคือระยะเวลานะครับที่ต้องบอกกล่าว แต่ถ้าไม่บอกกล่าวเนี่ย จะจะต้องจ่ายค่าจ้างแทนการบอกกล่าวนะครับ ก็คือรวมเป็นระยะเวลาเนี่ยก็เดือนกว่าๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยการ บอกกล่าวหรือการ จ่ายค่าจ้างแทนการบอกกล่าวเนี่ยจึงไม่ใช่หนึ่งเดือนเสมอไปนะครับ แต่ถ้ามีกำหนดการจ่ายค่าจ้างเนี่ย เป็นเดือนนะครับ คือการบอกกล่าวล่วงหน้าเนี่ยขั้นต่ำอย่างน้อยก็คือหนึ่งเดือนก็คือบอก วันเดือนเดือนวันเงินเดือนออกวันเดือนนี้นะครับช้าสุดเนี่ยคือวันเงินออกเดือนนี้เพื่อให้มีผลวันเงินเดือนออกเดือนหน้าอะไรอย่างเงี้ยคือ บอกวันเริ่มต้นของการคิดเงินอของ การคิดเงินเดือนค่าจ้างเดือนถัดไปนะครับแล้วก็ไปสิ้นสุด กำหนดการจ่ายค่าจ้างโอเคอะไรอย่างเงี้ยต้องจ่ายค่าจ้างแทนการบอกกล่าวหนึ่งเดือนนะครับแต่ถ้าบอก หลังจากนั้นนะครับอาจจะเกือบถึงสองเดือนเลยก็ได้อย่างเช่น วันที่สองที่สามไปแล้วนะครับ แล้วไปเลิกจ้างเนี่ยไอ้อย่างเงี้ย กำหนดการจ่ายค่าจ้างคราวนี้ก็คือวันสิ้นเดือนแล้วก็คราวถัดไปก็คืออีกเดือนเต็มๆรวมๆก็เกือบสองเดือนเลยนะครับ แต่ถ้ากำหนดการจ่ายค่าจ้างเนี่ย เป็นทุก สิบห้า วันนะครับไอ้อย่างเงี้ยรอบการจ่ายค่าจ้างก็จะสั้นลงละนะครับ ไม่ใช่ หนึ่ง เดือนละ การจ่ายการจ่ายค่าจ้างแทนการบอกกล่าวก็จะสั้นลงนะครับ รอบการจ่ายค่าจ้างเนี่ย แต่ลักษณะการคิดก็คืออคิดรอบชนรอบเหมือนกันนะครับ ถ้าบอกวันเงินเดือนออก มีผลถัดไปก็คืออีก สิบห้า วันนะครับ การ จ่ายค่าบอกกล่าว ล่วงหน้านะครับ ก็จ่ายแค่ สิบห้า วันนะครับ แต่ถ้าไปบอกวันที่ สองที่สาม ของ การพ้นกำหนดการจ่ายค่าจ้างมาแล้วไอ้อย่างเงี้ย ก็ก็ต้องนับไปนะครับกำหนดการจ่ายค่าจ้างเดือนนั้น แล้วก็เดือนถัดไป ครั้งถัดไปนะครับ อาจจะรวมๆแล้วเกือบ หนึ่ง เดือนก็ได้สำหรับ กรณีที่มีการจ่ายค่าจ้างอ่าเป็นเป็นวีคเป็นทุก สิบห้า วันนะครับ การ จ่ายค่าบอกกล่าวนี้นะครับ ก็จะใช้บังคับนะครับสำหรับกรณีที่ มีการ เลิกจ้างนะครับ กรณีที่ลูกจ้าง ไม่ได้ทำความผิดอะไรนะครับ เป็นการเลิกจ้างก่อนกำหนดระยะเวลานะครับ หรือสัญญาจ้างที่ไม่มีกำหนดระยะเวลาเนี่ย นายจ้างไปเลิกจ้างลูกจ้างโดยไม่มีความผิดก็ต้องจ่ายค่าบอกกล่าวนะครับ นอกจากค่าบอกกล่าวแล้วนายจ้างก็ต้องจ่ายค่าชดเชย ตามอายุงานอีกนะครับ แต่อย่างพนักงานทดลองงานเนี่ยอายุงานยังไม่ครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันนะครับ แต่ลูกจ้างก็ยังมีสิทธิ์ได้รับค่าบอกกล่าวนะครับ ถ้านายจ้างไปเลิกจ้างเขา นะครับ โดยไม่มีความผิดนะครับ